ตกใจกูนึกว่าต้นมักสังพี่น้องเศษ กินง่ายอยู่ง่ายต้นหยังนี่ บ่คือกันขนาดกับต้นมักสังว่ะ แต่ว่ามัน นี่แหละ ความแตกต่างพี่น้องเอ้ย สบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะมื้อนี้ก็มาพอๆกับข่อยเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ มื้อนี้ข่อยมาแต่ตลาดพี่น้องข่อยมาเห็น ถนนหนทางบ้านเพิ่นปู ทางเมื่อหน้าได้นี่พี่น้อง เจ้าเบิ่งนี่ทางเมื่อหน้านี่ทางเมื่อหน้านี่ นี่ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เชื่อนี่ทงหน้า นี่ นี่ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทงหน้าเพิ่นว่าทงหน้าบ้านเพิ่น คือกันอยู่บ่กับทงหน้าบ้านข่อยก็สิมีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเด้อพี่น้อง ไปหลังจากที่ไปสายดราม่ามาหลายคลิปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้พาไปเบิ่ง ลงทงไฮ่ทงหน้าว่านี่ไปย่างมา พี่ความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่น จุมเจ้าอะ ปลูกอีหยังก็ติดนะนี่ ต้นมะกล้วย ขนาดต้นกล้วยแค่นิบไว้ซื่อดิ ยังติดนะ ดินก็เจ้าดี ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทงหน้าเพิ่น ว่าสิมีหยัง ว่ามันสิคือทงหน้าบ้านเฮาบ่ ไปมา นี่แหละ นี่แหละความแตกต่าง ผักเกษตรก็มีพี่น้อง นี่ นี่ นี่ผักเกษตร กินง่ายอยู่ง่ายบ้านเพิ่นก็ได้ มีผักหน้าหน้าสนิท บ่แม่นหน่อยๆนะ เอามาเร็วๆตากล้องโอ้จ้างตากล้องมานี่ก็ยากขนาดเลยว่ะ เฮ้ย ต้นหยังนี่ พี่น้องว่าต้นหยังนี่ ต้นมักสังบ่วะ บ่แม่นวะ อู้ต้นหยังนี่วะนี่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  ผมเห็นก็ตกใจกูนึกว่าต้นมักสังพี่น้องนี่ นี่ เอ้าข้าผู้ใดฮู้ว่าต้นอิหยังคอมเมนต์มาบอกเด้อหมากมันออกขาวๆว่ะ นี่หมากมันสีขาวๆว่ะ
กินบ่เห็น
ก็เจ้าปลูกไว้ในทุ่งนาแต่ว่าคือกันขนาดกับต้นมักสังว่ะ แต่ว่ามัน มันกินบ่หอม มันขิว ไปเดี๋ยวทุ่งให้ทุ่งนา นี่ บรรยากาศ นี่แหละบรรยากาศยังไว้ไว้ในตากล้อง เออ นี่ บรรยากาศทงไฮ่ทงนา คือเก่า
ซื้อบ่ นึกว่ากด
ซุมเจ้าว่ากระเจ้ายังเกี่ยว ซุมเจ้าเบิ่งนี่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  นี่แหละ ความแตกต่างพี่น้องเอ้ยนี่ กระเจ้าบ่ได้ใส่คนเกี่ยวเด้พี่น้อง กระเจ้าใส่รถได้เกี่ยวนี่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  เดี๋ยว ก็
มันมืดนะมันบ่เคยเห็น
มีโอกาสก็เจ้าเกี่ยวเดี๋ยวข่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งรถเกี่ยวเขาเพิ่นเนาะ เกี่ยวเขาเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเกี่ยวแบบใด ทงหน้าบ้านเพิ่นก็ขั้นบ่ได้ใหญ่เด้นี่ ขั้นต่ำๆนี่ นี่ ขั้นต่ำๆขั้นหน่อยๆ แต่เบิ่งที่ผู้ไอ้หน้า กว้างมือนี้ก็สิมืดแน่เด้อเพราะว่า ย่างน้ำตะกล่องวะ โอ้ตายแล้ว กูเลย
มันมืดแล้วมันบ่เห็นแล้ว มันมืดแล้วนู่นแน่เว้ย
ตายเลย